สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ตำบลน้ำดิบนะอำเภอป่าซางท่านผู้ชม จังหวัดลำพูนนะ พามาชมบ้านหนึ่งหลังนะท่านผู้ชมนะเป็นบ้านไม้สักนะเออเนื้อที่สองร้อยตารางวาท่านผู้ชมเออราคาอยู่ที่หกแสนเก้าหมื่นนะอ่าสำหรับท่านที่งบน้อยเนี่ยโหเรียนเชิญเลย เออบ้านด้านบนเนี่ยประกอบไปด้วยหนึ่งนอนนะหนึ่งนอนเป็นบ้านไม้สักนะท่านผู้ชมนี่ นี่แล้วก็ด้านหน้านี่มีบริเวณรั้วรอบขอบชิดนะครับ ถนนลาดยางสองเลนนะท่านผู้ชม นี่นะ เออในส่วนของ ตั้งแต่เสาไฟนะครับนี่ เสาไฟนะมานี่นะ มันถึงเสาไฟต้นนี้นะ เนี่ยต้นที่สามนะครับ เออความกว้างอยู่ที่ยี่สิบเก้าเมตรนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นถนนลาดยางอีกนะความลึกอยู่ที่สามสิบเก้าเมตรท่านผู้ชม นี่นะเป็นถนนตรงนี้วิ่งเข้าไปก็เป็นหมู่บ้านนะ ฝั่งนี้วิ่งเข้าไปเนี่ยก็เป็นหมู่บ้านนะท่านผู้ชมทะลุได้หลายหมู่บ้านเลย เนี่ยนะตรงนี้ ถนนลาดยางยังใหม่ๆอยู่เลย นี่นะ เออ เสาไฟต้นที่หนึ่งต้นที่สองต้นที่สามเลยเสาไฟต้นที่สามไปท่านผู้ชมสามสิบเก้าเมตรนะแล้วก็ประตู สี่เมตรยี่สิบนะประตู ด้านหน้าเป็นบ้าน เป็นบ้านไม้สักเนี่ยท่านผู้ชมแล้วก็ด้านข้างเนี่ยเป็นห้องครัวพร้อมห้องน้ำนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยนะด้านข้างเนี่ยนะ ห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำด้านบนเนี่ย เป็นบ้านไม้สักนี่นะ อ่าสำหรับท่านผู้ชมที่ เอ่อ ใช้งบไม่เยอะหรืองบมีจำกัดจำเกี่ยเนี่ยเรียนเชิญนะครับนี่นะ บ้านไม้สักสวยๆนะหรือท่านจะรีโนเวทตกแต่งเนี่ยนะครับผมก็ถือว่าเหมาะเลยแล้วก็อยู่ เอ่อในแหล่งชุมชนนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับท่านผู้ชมไม่เปี่ยวนะเออเนื้อที่สองร้อยตารางวาท่านผู้ชมพิกัดอยู่ที่ตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางนะครับจังหวัดลำพูนท่านผู้ชมสนใจยกหูครับศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด หก หก สาม สี่ท่านผู้ชมนี่นะ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ สวยๆ เป็นแนวแนวบ้านสวนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมนี่นะ ปึ๊บ